และแล้วนะครับ เอ๊ะอะ เอ๊ะ ทำอะไรกันอยู่ อ๋อ เขากำลังคิดว่า จะปั่นขึ้นดีหรือจะจุงดีนะครับ วันนี้เราก็ขอมาตามนักปั่นนะครับ ตามรอยนักปั่นดูหน้า เขาจะไปทำกิจกรรมที่ไหนนะครับ เราต้องตามดูนะครับวันนี้นะครับ อีกอึดเดียว อีกอึดเดียว อีกนิดเดียวนะครับ ก็ จะจุงหรือจะปั่นนะครับ เราต้องตามนะครับ ตอนนี้นะครับ อึดเอา อึดอึดนะครับ อึดเดียวนะครับผมนะ เราดูนะครับ ชีวิตเราตามรอยนักปั่นก่อนนะครับ คราวที่แล้วตามรอยร่องรอยการกินอาหารบุฟเฟ่นะครับ ตอนนี้เราก็ดูนักปั่นบุฟเฟ่บ้างครับ ปั่นรวมๆกันหลายคนนะครับ หรือเรียกว่านักปั่นบุฟเฟ่นะครับ อันนี้พูดให้ตลกนะครับผมนะ อย่าคิดมากนะครับ เราก็ตามรอยไปครับ ตามรอยพวกพี่ๆไปนะ เขาจะปั่นไปไหนนะครับ บนสะพานลอยเหมือนว่าเราให้สอนว่า เราต้องจูงขึ้นนะครับ เพื่อให้เกียรติคนเดินด้วยนะครับ เราไม่ควรปั่นขึ้นนะครับ เผื่อใครเดินลงมานะครับ สำหรับการปั่นจักรยานนะครับ นี่เราต้องให้เกียรติคนอื่นด้วยเห็นไหมครับ อ๋อ ทีมก็ถ่ายรูปกันนะครับ ไม่รู้ทีมอะไรนะครับ ไม่ได้ถามพี่เขานะครับผม วันนี้ก็ขอตามรอยพี่เขาแล้วกันนะครับผม ชอบครับ กีฬาครับ ชอบกีฬามากเลยครับ นี่เห็นไหมจูงต้องขึ้น จูงขึ้นนะครับ เผื่อใครเดินสวนมาอย่างเงี้ย ได้ไม่เกิดอันตรายด้วย เห็นไหมครับ มีคนถ่ายรูปอยู่ข้างบนด้วย เห็นไหม เราผ่านมาครับ เหมือนเราปั่นแล้วเราได้ชมธรรมชาติด้วย แต่ผมมาเดินครับ เดินปั่นนะครับผมนะ นี่ตามรอยเลยนะครับ ตามรอยไปดูเลยครับ เห็นไหมครับ ปั่นมาแล้วครับ ผมโอ้ย อุ้ย เห็นไหมครับ หวีดหลบไม่ทันเลยนะครับ อ๋อ ผมผิดทางครับ อันนี้เส้นทางของนักปั่นเขานะครับ คือเขาจะมีรูปจักรยานนี่ห้ามไปเดินแถวนั้นนะ เดี๋ยวเขาชนได้นะครับ และจักรยานที่สวนมาก็ไม่น่ามาทางนี้นะครับผมนะ ทำไมไม่มาร่องรอยที่เขาปั่นจักรยานนะครับ นะ เดี๋ยวชนคนเดินขึ้นมาจะลำบากนี่เห็นไหม วิธีการจูงลงนะครับ นี่เห็นไหมครับ เราไม่ใช่ปั่นกระดกกระดกกระดกลงนะครับ เราจูงเห็นไหมครับ เขาจะมีทางให้จูงนะ วิธีการลงบันไดนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมนะ เราก็ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ ปั่นไปแล้วนะครับผม เราคงตามได้เท่านี้นะครับ เราไปไม่ทันนะครับผมนะ เราเดินปั่นนะครับ ได้เท่านี้จริงๆนะครับ เดี๋ยวงานหน้าจะมีอะไรนำดีๆเสนอนะครับ คอยติดตามกันด้วยนะ